สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นเช้าๆหลังเข้าแถวเคารพธงชาติครูจะให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านและเขียนสะกดคำซึ่งคุณครูคำพันธุ์ ตุลากันสร้างและพัฒนาขึ้นมาค่ะ อ่านักเรียนขาพร้อมไหมลูก พร้อมแล้วค่ะปรบมือหนึ่งค่ะ เงยหน้าขึ้นได้เลยค่ะหากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง สโลแกนปหนึ่งค่ะ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวาดังๆลูกชูมือแล้วขึ้นมา แล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ยักไหล่
ยักไหล่สายเอวไปมาโยกซ้ายโยกขวาแล้วก็มาป้องชึง
ชึงชึงป้องป้องชึง
ชึงชึงป้องป้องชึงเดินชึงป้องป้องชึงเดิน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 
โอ้น่ารักมากเลยค่ะเอกับอาเออาคือสาระเอชาชาชาเอกับอาเออาคือสาระเอชาชาชาพวกเรามาเรามามาช่วยกันร่วมสร้างสรรค์โรงเรียนให้น่าอยู่เก็บขยะ ดังๆเลยค่ะ สระอานั้นอยู่ข้างหลังจงระวังตะกดวิ่งไล่ขยับแล้วก็มาไกลไกลชะขยับแล้วก็มาไกลไกลชะช่างหน้าแปลกใจแล้วไปอยู่ข้างบนจะปารมระนะคะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนจะปารมระนะคะจงจำไว้นะนักเรียนทุกคนผัดผักคุณค่ามากล้นผัดผักคุณค่ามากล้นจึงอย่าสับสนจดจำให้ดีอ้าว
คิดคิดดูให้ดี
อ้าว
จำจำไว้ให้ดี
อ้าว
คิดคิดดูให้ดี
อ้าว
จำจำไว้ให้ดี
เออาเป็นเอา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 นำรอใส่ไว้ตรงกลาง อ้าวเรา
เป็นนักเรียนเราต้องเรียนให้เก่งเรียนเพื่อตัวเองไม่เก่งแต่ว่านะคะเออาเป็นเอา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 นำรอใส่ไว้ตรงกลางไปไป
พอ ผมให้ตัวเองด้วยค่ะนักเรียนมีความสุขไหมลูก สระไอใช้ไล่บาตาอยู่นาอักษรใดนั้น หนูจะจงจำเร็วพันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอใต้จำไว้ให้ดีต่อไอใต้จำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิด
ดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี
เออาอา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 คือสระอเออาอา
กูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะกูไม่อยู่แล้วอย่าทะเลาะ
สระเอนั้นมานำหน้าสระเอนั้นมานำหน้าสระอานั้นนะจงรีบมาเร็วไว สระอะจงมาทันใดจงรีบวิ่งไปเดี๋ยวไม่ทันสระอาเออาและสระอะ เออาและสระอะจงจำไว้นะนั่นแหละสระออ้าวออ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 ้าว อ้าว ชัก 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 อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรอ้าวอัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศวอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชัก อเอ้ยอสระอมีตัวอะไรอ้าวอเอ้ยอสระอมีตัวอะไรสระอมีอมาตัวเดียวสระอมีอตัวเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสระใดๆชักแงกแงก เยี่ยมมากเลยโออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลพวกเรามาเรียนมาเรียนเรื่องสระโอโอ มีโอกับอาจำไว้ โอ สุข วันตลอด โออาเป็นโอโออาเป็นโอโกโตโลโออาเป็นโอโออาเป็นโอโก โออาเป็นโอโออาเป็นโอโก ชักแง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 ก เข้าที่ค่ะลูกขา อันนี้เป็นกิจกรรม Warm up นะคะที่ใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเป็นเพลงที่คุณครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมาประพันธ์ขึ้นมาสำหรับนำมาใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะนักเรียนขาพร้อมไหมคะ เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง อ่านคำที่ผสมสระเอียแถวที่สองค่ะลูกหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเต็มสิบได้สิบ น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักลูกแม่นี่เสียงดังฟังชัดเลยเอาแถวที่สามหนึ่งสองสาม พอค่ะให้เปิดไปที่หน้า สามสิบ แทนทะเลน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  โอ้น่ารักมากเลยลูกแม่เจอยังคะหน้าสามสิบ สามสิบมีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ หนึ่งสองสาม
เจียเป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 ียเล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 ียเจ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 ียไม่ทีเจียเจียเจียบอเจียบเจียไม่ทีเจียเสียเสียบอเสียบเจียเทียเทียบอเทียบเมียอเยเยเยบอเยไรเยเลียเยบอเลียปอเยเปียเปียกอเปียเปียทีเปีย
ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สุดยอดเลยค่ะลูกแม่สุดยอดเลย สุดยอดเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ อ่ะ สุดยอดเลยนะลูกนะอ่ะ หากว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง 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 โอ้สุดยอดเลยค่ะเอาอ่านอีกหน้าหนึ่งนะคะเปิดไปค่ะสระเกลือนะคะจอเกลือเจือพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เอาเริ่มเลยจอเกลือเจือ
จอเกลือเจือ
เรือเรือไม่ลงนะจอเรือเจือ
เรือเรือ
สอเรือเสือ
ขอเรือเสือ ขอเรือเรือ
เรือ
เราเรือเรือ
งอเรือเเนืองงอเนืองเนืองไม่เอกเนืองชอเอือเชือเชืองอเชืองเชืองไม่เอกเชือง นอเอือเนืองเนืองงอเนืองเนืองไม่เอกเนือง รอเอือเตือเตือนนอเตือน อ่าพอค่ะ ก็เป็นการอ่านแจกลูกสะกดคำจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้การอ่านและเขียนสะกดคำที่คุณครูพันธุ์ตุลากันสร้างและพัฒนาขึ้นมานะคะครูพันธุ์ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบัวแว่นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งประเทศเลยนะคะ การที่เราจะสอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้อ่านออกเขียนได้ ครูจะต้องมีจิตวิญญาณในความเป็นครู มีจรรยาบรรณวิชาชีพครูมุ่งมั่นตั้งใจ คิดสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ในสามเดือนค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนคะสวัสดีค่ะ